สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอ่ามาชมกันเลยนะครับชมกันเลยนะว่าวันนี้ มีอะไรบ้างนะครับมองเห็นไหมเนี่ย มาจุดไฟนะครับจุดไฟนะครับจุดไฟนะครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายเด่นศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์นะครับ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับ ส่วนหนึ่งก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับ หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะนี่ครับเราจะมาเน้นที่ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับเน้นนะส่วนศูนย์สี่ศูนย์ห้ากับหนึ่งสี่หนึ่งห้าเป็นตัวรองมาแล้วกันนะใครชอบก็จัดไปนะครับส่วนชุดวินก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับวินกันนะครับ เด่นลูดวิ่งเน้นที่ศูนย์นะครับใครชอบหนึ่งก็ลูดที่หนึ่งกับศูนย์นะครับประมาณนี้นะขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่อีกทีก็วันจันทร์นู่นนะเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับประมาณนี้นะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 ให้กันนะครับวันนี้นะ สวัสดีครับ